สวัสดีครับ AIS Play นำผู้ชมมาที่ Pat Stadium นะครับ ดูเกมฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนัดแรกของฤดูกาลนัดวันอาทิตย์นะครับ สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC เปิดบ้านรับการมาเยือนลำพูนวอริเออร์
เดี๋ยวเรามาไล่เรียง11ผู้เล่นของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับการท่าเรือ FC ในระบบ 5-3-2 กุนซือคนใหม่อย่างสกอตต์คูเปอร์นะครับมาดู ลำพูนวอริเออร์กันบ้างนะครับของโค้ชดุสิตเฉลิมแสน
เริ่ม battle ครับเกมวันอาทิตย์ครับ น่าสนใจมากครับคู่นี้ ออกขวามาปกรณ์ เล่นกับทางเนเกบ้าถึงเส้นหลังล้มตัวเปิดรถซัดอีกทีนึงแต่ว่าสุดท้ายเหมือนบอลมันออกไปแล้วครับ ปกรณ์ เจอบีอ้าวคือมาเข้าทางแต่ว่าข้างบนเนี่ยยังไม่มีตัวเติมนะครับเจรบเห็นแล้วไม่มีใครครับ รอก่อนขวาขึ้นมาแล้วครับฝากมา ทิติชุมพรเปิดยัดเข้ามาให้กับเจนรบแต่ว่าสุดท้ายก็ยังติดทางสุพนันนะครับบอลเปิดเลยไปแต่ว่าโมงเซฟทิ้งไปก่อนครับ
ดูเลยครับทางขวาที่ขึ้นมาครับพิติ อีกหนึ่งนักเตะใหม่นะครับแล้วเปิดนี่ครับโอ้โหโด่งมานิดเดียวนะครับ
เนเกบ้าสายออกซ้ายไปเลยครับมาร์ตินสตูเบิลเล็งเปิดเข้ามาได้บอกลูกเดียวโอ้โหต้องพื้นจะปัดได้ครับแล้วอีกทีนึงดึงเข้าขวาไอ้ทีสองเซฟตั้งโซเรสโอ้โหจะง้างยิงยังติดอยู่ครับแล้วดอกที่3ไม่ได้
โอ้โหแต่โอกาสของการท่าเรือน่าจะได้สุดๆเลยครับเปิดมาสตูเบิลแล้วขึ้นโมงจะย้อนทางด้วยนะครับแต่ยังไม่ผ่านมือสวิตที่โอ้ยยืนยอดเยี่ยมแล้ว2เซฟด้วยนะครับ
โซเรสวนเข้าในครับ แล้วเลือกเปิดมาข้ามลายกองหลังบอลมาถึงธีรศักดิ์ ดึงจังหวะรอเพื่อนเติมครับธีรศักดิ์เอาตัดเข้าในเองเลยกระแทกยังแข็งอยู่ครับไหลขึ้นกลับมาแล้วซัดไก่ลูกนี้เลยครับเป็นขวาของบดินทร์ผาลาครับ เตะมุมครับชัยวัฒน์ เปิดเข้ามาเสาไกลพยายามจะโหม่งโหตรงนี้ก็บังคับทิศทางยากเลยครับทางทิติ
ชัยวัฒน์นะครับเปิดเตะมุมเสาไกล บอลซ้ายมา ขึ้นแล้วโหนไปหน่อยครับ
แทงต่อเจนรบ ออกซ้ายมาเจษฎากร เจอเข้าไปบวก3คนเลยครับแต่ว่ายกลูกนี้มาธนบุญสกัด อีกทีหนึ่งแล้วก็กลายเป็นว่า เจษฎากรนะครับเข้าบอลสุดท้ายบุญศิษย์ก็เป่านกหวีดจบครึ่งแรกมาเลยครับ
บทสรุปครึ่งแรกนะครับยัง ดูจะพอกันทั้งคู่นะครับแล้วก็ ไม่มีประตูเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเรา
เจนรบเจาะเข้าในเองแต่งยาวไปอีกครับการท่าเรือก็ดักเอาไว้ได้ธนบุญ โซเรสมาที่ปกรณ์ขบวนเรียกบอลแล้วนะครับทิ้งมาเป้าหมายคือบดินทร์ดูดแล้วได้เปรียบสัตว์ลูกเดียวโอ้โหแม่จังหวะดีครับยิงซ้ายยังติดอยู่อีกทีนึงบดินทร์ล็อกหนึ่ง แล้วจะผ่านยัดติดทางอาลีซิโซโก้ครับ
โอ้ต้องชมจริงครับสวิตวันนี้ ได้อีกหนึ่งเซฟแล้วนะครับดูจับแล้วพร้อมยิงได้เลยนะครับโอ้โหออกมาเร็วมากๆนะครับปิดเสาแรกเสาไกล เพราะว่าบอลเข้าซ้ายของบดินทร์ด้วยดูครับแต่มุม
ปกรณ์ยัดเข้ามาโอ้โหจะโชงเข้าไปแม่ยังติดครับแล้วเตะสกัดทิ้งได้ ตัดกลับมาครับอัครพงษ์ให้ทิติ ต่อขนาดเส้นมาอัครพงษ์เอาละครับแกะกันออกมาสวยชัยวัฒน์ไหลเจนรบต่อแล้วซัดโอ้โหลูกนี้ สายของทางทิติครับเร่งจังหวะไปเองครับ
ย้อนดูไกลหน่อยครับ ลูกเตะมุมที่การท่าเรือเกือบจะ ทำได้เหมือนกันนะครับเสาแรกมีเช็ดแล้ว คนสุดท้ายสันติภาพครับ
เจอรบกวนสมาธินะครับ แต่ว่าสุดท้ายมาเปลี่ยนเล่นสั้น เปิดเข้าไปลุ้นครับของเจษฎากรโอ้โหเอาไม่โดนนะเอาใครเอาไหนโอ้โห จังหวะนี้เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าวรพุทธนะครับโอ้เกือบสร้างคอนเทนต์แล้วครับ
แล้ว บอลเนี่ยได้เปิดตัดกันไปทีเนี่ยยังดีที่ เนี่ยครับเปิดไปทีแล้วติตาบาซี่ครับ อยู่บนเส้นพอดี <laughs> แล้วก็ยังโชคดีที่เตะสกัดออกมาเนี่ย ไปโดนเหลี่ยมที่ทำให้ออกหลังไปเลยครับ
จะแทงให้กับทางธีรศักดิ์ยังติดอยู่ มีชับปุยครับมาซ้อนเอาไว้สุพนันเปิดมีฉลับครับบอลตกเกลียวเอ้าเกี่ยวตรงนี้เข้าโซเลนยิงโอ้โห แม่พลาดไปเองโอ้โหเกี่ยวอย่างเทพเลยครับแต่ว่ายิงจังหวะนี้พลาดเองครับ
กุมหัวกันทั้งสนามนะครับแฟนบอลของการท่าเรือ ดูเปิดมามีฉลับนะครับแล้วเอาบอลจับลงเนี่ยเข้าคอขวาข้างขนาดนะครับ โอ้โหไม่รู้ว่าไปผิดจังหวะยังไงนะครับ เนี่ยมันดีไปหมดแล้วนะครับ โอ้โห เท้า ยันคือเท้าซ้ายเนี่ยเหมือนจะทรุดลงไปนิดนึงนะครับ เนี่ยครับทำให้จังหวะยิงขวาตรงนี้เนี่ยก็โอ้ผิดจังหวะไป
จะเน้นเกมรับไปด้วยแล้วก็ บอลยาวเลยครับเป็นสไตล์ของสกอตซึ่งก็เปลี่ยนการท่าเรือไปนิดนึงเหมือนกัน นี่ครับเปิดข้ามมาแล้วก็ได้โหม่งลูกนี้ จังหวะ ถอยโหม่งของทางโซเรสคุมยากครับทิศทาง เกือบจะพลิกบอลมาแล้วครับชนตรงนี้เอาตัวรอดได้ดีบวรนะครับทิ้งบอลยาวมาน้ำหนักถึงทางทิติมีเวลาเล็งทิติเปิดเข้ามาโอ้โหลูกนี้แม่ไม่ถึงด้วยครับทางวรวุฒิแต่ว่าชาร์จไม่โดนครับน่าจะเป็นอนันต์ยอดสังวาน
โอ้โหสัมผัสแรกครับเกือบจะชาร์จเข้าประตูไปเหมือนกันนะครับ ดูโอ้โหฉีกตัวเองมาทางขวาครับทิตินี่ หาพื้นที่ดีมากแล้วเปิดได้เสียเลยนะครับ โอ้โหบูดิสกี้อาจจะ กะจังหวะผิดไปหน่อยครับ เก็บได้ครับ
ลุยครับซ้ายซัดลูกนี้นะสตีเบอร์ไปเข้าทางบริสกี้อะไรครับบอล2แอร์ตอนไขว้มาสุพนันซัดลูกนี้ แม่กายัดให้มีฉลับแต่ว่าสุดท้ายมันผ่านออกไปเลยครับ ฟรีคิกนะครับ ซัดของเจษฎากร เช็คระยะแล้ว ห่างเสาไปไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ วรวุฒิปล่อยบอลออกมา สุพนันให้ปกรณ์ เสียจังหวะไปเองนะครับบอลของทางออสมันซัดลูกเต้โอ้โหเกือบเหมือนกันครับยังทุบไม่ได้โอ้โหบอลฉลับนี้ผวานิดนึงครับ
ดูครับ มีช่องตรงนี้เนี่ยบอลสายนะครับโอ้โห ก็ต้องชมเหมือนกันนะครับพลวุฒินี่ยอดเยี่ยมมาก ยังไปปัดทิ้งได้แล้วตรงนี้จังหวะฟรีคิกนะครับเดี๋ยวลำพูนนะครับเกมนัดหน้าจะได้เล่นในบ้านแล้วก็พบกับเชียงรายนะครับแล้วคู่นี้จบเกมนะครับ เสมอกัน0-0นะครับการท่าเรือ FC กับลำพูนวอริเออร์ก็แบ่งแต้มกันไป